และคอนลาวเธอ
จริงเหรอ
Are you hurt? Oh baby, I layer. That's how far awesome. ปิ้ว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 
เพลงอะไรอ่ะ
เจอใน TikTok บ่อย
ใช่เหรอ ไม่เคยได้ยินเลย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Survival หนึ่งจุดสิบเก้า อ่า ในตอนที่ สิบ แล้วมั้งสิบจัง
สิบแล้ว ใช่สิบปีแล้ว
หมายถึง ฮะ
สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เฮ้เฮ้เฮ้เย่เย่
ยี่สิบสามสิบสี่สิบเออ
ผมชอบขึ้นรถ ผมชอบเครื่องบิน ผมชอบขึ้นผมชอบขึ้นลิฟต์อีสิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่ สามสิบสี่สิบผมชอบนอนเฉยๆผมชอบไม่ทำงาน ผมชอบกิน ผมชอบนอน
เฮ้ยแก่แล้วนะเธอเนี่ยอันนี้อันนี้แก่มากเลยนะ
อ่ะเราได้ท่อนเดียวเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าคนดู
ได้ทุกท่อนเลย
ไม่ได้ได้แค่นี้ ไม่รู้ว่าคนดูจะทันไอเพลงนี้หรือเปล่านะฮะ
คนดูบอกผมเห็นแม่ร้องครับ
อ๋อแม่อายุยี่สิบสองโอ้
ใช่
เข้าใจเข้าใจแม่
แม่แม่รับเงินอยู่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ไม่ใช่แล้วนะฮะมาต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปหา Nether ไม่เจอนะครับดังนั้นเราก็ยังช่วยลุงคนนั้นไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะลงไปแล้วใช้สูตรของผมที่ผมเคยใช้นะครับในการหา Nether Fortress กันงั้นเดี๋ยวเราเตรียมชุดอของทองมาอย่างหนึ่งนะแล้วก็ใส่ชุดให้เรียบร้อย แล้วก็พร้อมเดินทางกันดีกว่าเตรียมจอบไปเยอะครับ
อ่ะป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 ะ
ทำไมไม่ใส่ชุดน่ะ
ชุดไหนอ่ะ
iron ไงเนี่ยในกล่องในกล่องอาหารเอาดิ
ไม่มี
ครับดิ
ครับมันเปลืองของไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหมันก็ป้องกันเธอจากการโดนโจมตีไง
ก็ได้ก็ได้โอ้ยเรื่องมากจริง
ก่อนไปขอ enchant ของก่อนแล้วกันนะครับ
ๆเสื้อที่ตัวเองใส่อยู่ของเขา
อะไรอะไรมั่วของเขาเถอะของเขาเถอะ
เธอบอกไม่มีชุดทอง
เขาบอกเขาไม่มีหมวกทองเธอก็โยนแค่หมวกให้เขาเธออย่ามามั่วโอ้ยเธอมีสักเวลปะ
มียี่สิบเอ็ดเวล
มานี่เลยดิ
ไหน
เนี่ยเธอแบบเอาเนี้ยกับเนี้ยผสมกันเลย
ผสมผสาน
เขียนชื่อดาบด้วยไว้สุดหล่ออ่า
เขียนไงอะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเอามาคืนมา
ได้
เออเร็ว
ไม่ได้อะ
อ่าเฮ้สวยกลัวเลเวลจะหายนะครับดังนั้นเดี๋ยว enchant ของทิ้งไว้แล้วกันนะครับ
นี่อะชุดเราก็มีตั้งเยอะไปคาบทำไม
ใครบอกให้เธอคาบอ่ะ
ก็เธอบอกไปคาบสิ
ก็ไม่รู้ว่ามีไม่มีเธอเธอทำงานเองนะเขาไม่รู้เรื่อง ไปครับผมเราลงไปในนรกกันแล้วก็ไปหา Nether Fortress กันดีกว่าฮะเราต้องช่วยลุงคนนั้นให้ได้นะครับโอ้ยเดี๋ยวหมวกมันพังเธอมันเหลือหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่าแลกกันแลกกันแล้วนะมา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 
ตีตีเลยตีเลยเออโอ้ หงุดและเริ่มหงิดแล้ว ตีอยู่นั่นแหละ เฮ้ย
นี่ข้างบนมีหมวกอยู่
ไม่ได้ต้องใช้สีทอง
อ่ะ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 อันนี้อ่ะ
เออเอาไปเอาหมวกธรรมดาใส่เออโอ้ย เหนียวเลย
มาดิ
เดี๋ยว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 ชอบตีจังเลย
มาดิถอดเสื้อก่อนแป๊บมามามา
อย่ามาเก๋า
มา
ได้ได้เอาเอาเอาฮะเอาเอา
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ เอาดิเอาดิ
เอาดิ เอาดิ
เอาดิเอาดิ
แอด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 แต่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 
เอาดิ เอาดิ เธอ เดี๋ยวนะ
ฮะ
ตีเขาไม่โดนสักทีเลย โอเคครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดู ดี อาร์ พี ของผมนะฮะสูตรของผมคือจะไล่แบบนี้ครับทุกๆห้าร้อยบล็อกนะฮะผมจะหยุดดูตรงนั้นโอเคอย่างอันนี้เราจะอยู่ที่ แซด สิบเจ็ด ใช่ไหมแล้วก็ขุดตรงไปเรื่อยๆเลยง่ายดีนะครับไปใช้เวลาหน่อยนะเธอประมาณแปดอะ
แปดนาทีเหรอ
แปดชั่วโมง ฮัลโหล
อ๋อ เอางี้เดี๋ยวเขาไปดูซีรีส์รอ
ไม่ได้
เดี๋ยวเขาร้องเพลงรักหวังที่ขุดให้ฟังแล้วกัน
ไม่เอาฝั่งนี้ดีกว่าเอาฝั่งนู้นฝั่งนี้เราไปแล้วไปฝั่งนี้ดีกว่า
อ้าว เรื่องมากมากเรื่อง
เราไป ฝั่งนี้แทนเนาะ ฝั่งนี้แทนดีกว่าเพราะฝั่งนั้นเราไปมาแล้วนี่เลยตรงนี้ระหว่างเราขุดอันเนี้ยเราอ่านคอมเมนต์น้องๆรอไหมเธอต้องอ่านนะเพราะเขาขุดอืมก็ดีนะเธอเขาว่าคอมเมนต์นี้อืม
ยัง
รอบีอ่านคอมเมนต์ ก็เหมือนรอลุงที่ยังอยู่
อะไรอะ
เอาไป
ฮะ
รอบีอ่านคอมเมนต์ก็เหมือนกับรอลุงที่ไม่ออกสักทีเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาออกแล้ว เอาเอาคอมเมนต์ดีกว่านะคะ
อ่าไปไป
น้องโฟร์ทีนทรีนะคะบอกว่าเหมือนจะ cast เกมสนุกขึ้นนะครับชอบคลิปแนวนี้ของพวกพี่มากๆคลิปดูสดใสแล้วก็สนุกเพลินไปกับคลิปเป็นกำลังใจให้ติดตามเสมอครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ต่อไปน้องเซนไทยแลนด์นะคะบอกว่ากลับมาแล้วครับหลังจากหายไปเป็นปีสนุกเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผมขึ้นได้แล้วนะพี่บี
น้องต้องกินน้ำผึ้งบ้างนะ พี่สงสารคอน้องมากเลย
ต่อไปนะคะน้องฟาเฮดเกมเมอร์ทีวีอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> พี่บิ๊กไม่ถูกใจในการล้อเลียนเสียง อี พี นี้
สวัสดีครับผมมิกกี้เมาส์ครับผม
ฮ่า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 
วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านนะครับผม
ฮ่าแบบนี้นะครับว้าอ๋อ
<laughs> มิกยังไม่รู้หรอกจริงเราล้อเลียนมิกอยู่มิกไม่รู้นะเอาจริงแล้วอะ
อย่าไปฟ้องนะอย่าไปฟ้อง
เพราะ เอออย่าอย่าไปฟ้องนะเพราะว่ามิกแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูคลิปอดีเว้ยถ้าถ้าดูป่านนี้เขามานี่แล้วมามาเล่นมาคุยกันแล้วแต่อันนี้เขาไม่คุยเลยแสดงว่าเขายังไม่รู้
เออ คอมเมนต์ต่อไปนะครับน้องฟินาลี่ลิสาขอให้สี่ล้านไวๆนะคะ ติดตามตั้งแต่ป สี่จนถึงตอนนี้ม ห้าแล้วจะคอย support เรื่อยๆขอบคุณที่คอนเทนต์สนุกมากๆขอบคุณที่ทำคอนเทนต์สนุกๆมาให้ดูเรื่อยๆนะคะรักพี่บีพี่ไว้
ปสี่เลยเหรอมห้าแล้วเหรอโอ้
เออ
หลายปีมากเออมีประโยชน์สักทีเธอ
ฮะ
เออพอว่างๆก็เนี่ยแหละอ่านคอมเมนต์คนไงเออมีประโยชน์ว่ะแบบนี้ก็น่าสนุกหน่อยไม่งั้นนี่เบื่อตายเลย อะไร <laughs> ก็แค่พูดความจริง เออเขาตายเลยนะเธอตีปุ๊บ
เขาจะไม่หาอาหาร
<laughs> โอเคโอเคโอเค
จะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเพราะเขามันไม่มีประโยชน์นี่
โอเคโอเค โอเคโอเคเธอมีประโยชน์เธอมีประโยชน์พูดเล่นเขาพูดเล่น
เขาไม่มีประโยชน์เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นแล้ว
เขาพูดเล่นแหมแค่ที่ทำเป็นงอน
<laughs> ไม่ได้งอนดีใจ
<laughs>
กมลชนกนนทรีบอกว่าชอบชอบตอนร้องเพลงอ่ะขำทั้งวันเลยทั้งวันเลยเหรออันนี้อันอันนี้อันนี้ต้องเช็คนะคะ ถ้าทั้งวันเนี่ยต้องเช็คบ้างนะคะ
เช็คสมองเหรอ
ใช่ว่าเป็นที่เราร้องเพลงหรือว่าหรือว่าน้องแปลก ขำทั้งวันเลยอ่ะ ขำอะไรอุ้ย
เฮ้ยเธอหลบเร็ว ว้ายไปหนีก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อน
โอ้ย ว้า
เธอกลับไปก่อน
กลับไม่ได้
<laughs> อุ้ยเธอรอดได้ยังไงอะ
ประมาณนี้นะคะ
เธอ
เจอแล้วเชฟปู
เจอแล้ว
โอ้ยอย่าโวยวาย
เธอมาเร็ว
เธออยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงมาเรื่อยๆเลยทางที่เขาสร้างอะไรตรงมาเลยโอเคครับถือว่าเป็นช่วงหมดของการอ่านคอมเมนต์เลยก็แล้วกันนะฮะ
ส่วนมากก็แบบชอบมากๆแล้วก็อยากให้อยากมีอีกอะไรเงี้ยติดตามมานานแล้วอะไรประมาณนี้
อ่ะไม่ได้ชอบคลิปเราอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้ชอบคลิปเราอ่ะ เขาเริ่มเอานิสัยนี้ไปใช้ในชีวิตจริงแล้วนะเธอ มันไม่ใช่ตัวตนเขาเลยนะ
เธอเธอตัวตนเธอนั่นแหละ
ไม
เนี่ยมันคือตัวตนเธอเว้ยเธอไม่รู้ตัว
่ ไม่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 
มันคือตัวตนเธอ
ไม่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 
ทุกคนครับเอาจริงนะ character ของเจ๊เนี่ยร้านอาหารสุดป่วนเนี่ยมันก็คือ บี นั่นแหละฮะ
ไม่จริง
จริงผมพูดได้เลย
เขา เขาแค่
ไม่ต้อง
เขาแค่คง character ไว้จนมันชิน
คนที่จะทำ character อย่างนี้มันไม่ต้องพยายามเว้ยมันดูออกว่าใครทำแบบไหนมันเป็นยังไงมันดูออกเว้ยจริงๆเนี่ยคือ character เธอ
เขาไม่ได้ขี้เกียจเหมือนเจ๊สักหน่อยเขาไม่ได้เอาแต่ใจเหมือนเจ๊สักหน่อย
<laughs> อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีกที่ไม่เหมือนพูดดิ
จริงไหม เขาเขาคิด character ที่ตรงกันข้ามกับเขา
อะไรว่าไป
จริงไหมอ่ะ
เออช่างมาเถอะเว้ย
เจอ Nether Wart ยัง
เจอละ <laughs> เธอไม่เคยมีสองบุคลิกเหรอ
เธอก็เป็นเธอก็ ร้องเพลงอะไรของเธอก็ไม่รู้
ไม่เป็นเธอ
เป็น
<laughs> เขาอะผู้ชายเย็นชาเว้ยเขาเป็นเย็นชา
<coughs> โอ้โหเย็นชาอะไรทุกคน
เย็นชา
นึกว่าเด็ก
<laughs> อะไรเด็กอะไรไม่มีโอเคไปสำรวจ Nether Fortress กันนะครับทางนี้มีกล่องมา
เราเก็บหมดแล้ว
โอ้ยวายแช่อุดอุดแล้วๆโอ้ยเธอยิงเขาไหมอะ
ไม่ Wither เมื่อกี้
ตลกตลก Wither ในนี้ไม่มีธนูอย่ามาซุย
ซุย
ไม่เนียนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่น้อง
ซุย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 
เฮ้ยเขาเจอแบท
ว้าว
โอเค ได้แท่งแบทมาแล้วครับทีนี้เราก็เอาไปปรุงยาได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหารังมันก่อนนะ
เธอว่าซอมบี้ลุงตัวนั้นน่ะยังอยู่ปะ
เขาว่ายังอยู่
อ๋อ
ข้างบนนี้ขึ้นไปดูดิ
ขาดหายใจตายแล้วมั้ง
ยังโอ้ยอันมาเพียบเลยต่อไปเราก็จะขี่ม้าไปไหนมาไหนได้แล้ว
จือมันซ้อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ปิด
โห
เร็ว
อยากซ้อนอ่ะ
โหก็จะขี้เกียจไปไหนละเนี่ย
ไม่ไม่ได้ขี้เกียจแค่อยากซ้อน
โอเคระวังตัวเฮ้ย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  อุ้ย ระวังระวังระวัง
ก็มาดิลูกไฟอ่ะ เดี๋ยวเจอ ลูกไฟหน่อยเป็นไง
เออเออ
เฮ้ยเขาฆ่ามันด้วยไฟของมันเอง
ใช่เหรอทำได้เหรอ
ใช่มันสะท้อนเห็นปะ
ไม่ใช่แล้วเขายิงแล้วอันเนี้ยเธอมั่ว
เห็นปะ
เป็นอะไร
กลัว
ปะเหมือนที่นี่จะไม่มีรังแบลสนะครับ ไม่เป็นอะไรไป
เธอกลับเถอะ ก่อนที่แบทจะหายหมด
เราได้แท่งมาเก้าแท่งโอเคครับสบายเลย
ว้าว
มีเยอะเลยครับ กลับกันดีกว่า
ว้าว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 
เย้ ได้เวลาไปช่วยลุงคนนั้นละ จะแสงเหรอหึ
เธออยากตื่นเต้นปะ
ไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
เขาอยากให้เธอตื่นเต้นไงล่ะ
เอาดิเออนะตื่นเต้นไม่ใช่เขา
อย่า
<laughs> อยากตื่นเต้นไม่เหรอเออเต้นไม่เหรอเอาดิเอาดิ
เขาจะจ้องจะตามล่าคุณ
<laughs> คือเมื่อกี้บีไปตีหมูตัวนั้นนะครับถ้าเกิดเราตีมันตัวหนึ่งเนี่ยมันจะล่าเราทั้งนรกเลยฮะถ้าลองเดินไปใกล้ๆหมูตัวนั้นสิมันจะตีปะเขาอยากรู้
ไม่เอาเขารู้มันจะมาตีเธอก็ไปดิ
ไม่เขาอยากรู้เวอร์ชันใหม่มันจะตีไหม ไม่แต่มันไกลแล้วนะ
เธอก็ไปดิมามาตามล่าเขาอยู่นี่มันมาแล้ว
เฮ้ยไม่ว่ะ
ตีมาตีเขา
อ่ะแล้วมันไม่ตีเขาโอ้โห สบายแล้วงานนี้
แย่แล้ว
โอ้ยเธอเต็มเลยตามเธอไปเต็มเลย
โอ้เธอเธอช่วยด้วยเธอประตูอยู่ไหนเธอช่วยด้วย ประตูอยู่ไหน
โอ
ประตู้ ประตู คนเธออยู่ไหนอ่ะ
ถ้าเธอเดิน ถ้าเธอเดินเข้าประตูมันจะตามเธอไปทุกที่เลย
ไม่ไม่
ไปมันจะตามไปให้ตั้งค่าให้หมดก่อน
ไม่ไม่ไม่
เธอไม่งั้นจะตามไปที่บ้านนะ
เชื่อละ ไม่เชื่อ
จริง อยากได้ความตื่นเต้นไหม โอเค ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ไปไปช่วยลุงกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปรุงยาก่อนเธอมีแท่นปรุงยาไหม
มีข้างบน
โอเค เอ่อแท่นปรุงยาเราต้องมีขวดน้ำก่อนแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเก็บของก่อนของมันเยอะมากเลยอ่ะ อืมเธอช่วยหน่อยดิ
อือฮึ
เธอเธอนี่นี่
ยังว่าไม่มีประโยชน์อยู่ปะ
<laughs> อ่าโอเคโอเคมีพูดเล่นเฉยๆมีแบบที่ห้องปลูกอันนี้ไหม Nether อ่ะมันต้องเป็นห้องมืดอ่ะมีห้องสำหรับอันนั้นไหมเออข้างล่างนี้ก็ได้เอาเอาแบบเอาไปก่อนแล้วกันค่อยตกแต่งทีเดียวนะทำง่ายๆไปก่อน เป็นอะไร
อุดไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาละเหลือไว้สามอันนะครับเอาไปทำยาไป
โอ้
เฮ้ยเราจะได้ช่วยลุงคนนั้นแล้วหวังว่าเขาจะเป็นลุงเหมียนนะเฮ้ยเธอมีแอปเปิลทองไหม
แอปเปิลทองมีเพียบอ่ะ
โอเค
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็คืออย่างนี้หลักๆเลยอ่ะเราต้องปายาใส่ลุงก่อนอ่ะแล้วพอปาเสร็จแล้วปุ๊บใช่ปะเราก็ให้แอปเปิลทองให้กับลุงอ่ะแล้วลุงเขาก็จะกลายร่างเป็นมนุษย์ใช่ไหม
อื
ถ้าจำไม่ผิดนะโอเคยา
ม
weakness ต้องใช้ก้อนนันนี้นะครับ เราต้องใช้ดวงตาใช้น้ำตาลเธอมีน้ำตาลไหมน้ำตาลแล้วก็อีกส่วนผสมอะไรนะลืมแล้วอะรู้แล้วครับต้องใช้เห็ดฮะเห็ดสีน้ำตาลมีไหมโอเค
เกาะไม้เยอะจัง
ได้มาแล้วเก็บครับ ส่วนผสมอื่นเก็บไปช่องจะได้ไม่รกนะจ๊ะแล้วเราก็ปรุงยาเข้าไปครับอ้าว ทำไมอ่ะน้ำยา weakness ไม่ช่องใช้ Nether wart หรอ งั้นเดี๋ยวกินเลยแล้วกันแป๊บนึงนะ
กินทำไมอ่ะ
เอามาเอามาเอามา ก็คือน้ำยาน้ำน้ำยา weakness อ่ะเขาให้ใช้วิธีการปรุงกับตัวส่วนผสมไปเลยไม่ต้องใช้ Nether wart อ่ะแต่เขาใช้ Nether wart ไปแล้วมันก็เลยผสมไม่ได้อ่ะโอเค นี่ไงได้ละไปเถอะเราจะได้ยา weakness แล้วเราจะได้ไปหาลุงคนนั้นกัน เรียบร้อยครับผมได้ยา weakness ไปทั้งหมดสามขวดนะฮะเดี๋ยวเตรียมไปสามขวดเลยเผื่อพลาดโอเคไปเร็วเฮ้ยเดี๋ยวไปหาลุงหมวนก่อนไปบอกลุงหมวนก่อนแล้วก็ไปดูด้วยว่าลุงหมวนเนี่ยใช้ชีวิตเป็นไงบ้างเพราะว่าล่าสุดที่ไปอ่ะลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเลยน่าจะมีอะไรที่ทำสัญลักษณ์ให้กับลุงเขาได้เนาะตอนนี้คือไม่รู้เลยลุงคนไหนโอ้ ลุงหมวนอยู่ไหนเนี่ยลุงหมวนอยู่นี่อยู่นี่จำฉันไม่ได้เหรอเอ๊ะ เอ้า ลุงหมวนเหรอเออจำไม่ได้แล้วแต่งตัวแบบเนี้ย fisher มีคนเดียวเท่านั้นแหละนะ ส่วนส่วนฉันหมายถึงว่าอาชีพ fisherman มีคนเดียวส่วน fisher ที่เป็นคู่รักของฉันน่ะก็เปลี่ยนอาชีพไปแล้วล่ะไปเป็นชาวนาเนี่ยนะคืออย่างงี้ฮะเดี๋ยวผมกับบีเนี่ยจะออกเดินทางไปช่วยลุงคนที่เจอในในอ่าในเหมืองครั้งที่แล้วลุงจำได้ไหมนั่นแหละฮะผมจะลงไปแล้วทีนี้ผมปรุงยา weakness กับเอ่อแอปเปิลทองมาแล้วเผื่อจะไปช่วยลุงให้กลายเป็น เอ็น พี ซี ได้นะฮะอืมเป็นความคิดที่ดีงั้นก็ขอให้ปลอดภัยนะส่วนทางเนี้ยเดี๋ยวพวกฉันจะดูแลเองตอนนี้เนี่ยนะฉันจะบอกว่าลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเลยก็ว่าได้แถมยังมีองครักษ์ด้วยนะองครักษ์ด้วยเหรอฮะเป็นยังไงฮะลองมองไปตรงนอกหน้าต่างดูซิ นอกหน้าต่างเหรอครับอืมหน้าต่างไหนอ๋อนี่เหรอฮะใช่ถ้าเกิดว่ามีซอมบี้เข้ามาบุกที่นี่แล้วก็นะเจ้านี่เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาแล้วก็ป้องกันซอมบี้ให้กับฉัน
โกเลม ตีแล้วได้ iron
เธออะไรของเธอเดี๋ยวฮะ
ก็ golem ไงตีแล้วได้ iron
ก็รู้ว่าโกเลมแต่ก็เป็นเอวรักของลุงเขาไงจะไปตีแล้วได้ iron ทำไมปกป้องหมู่บ้าน
แล้วมันมาได้ไงอ่ะ
ก็ก็ลุงเขาบอกไงว่าถ้าเกิดมีซอมบี้เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วจะโจมตี เอ็น พี ซี เนี่ยมันก็จะเกิดไง
อ๋อ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะลุงโอ้เดินทางปลอดภัยล่ะอย่าลืมซื้อลำไยมาฝากด้วยนะช่วงนี้อยากกินลำไย
ระวังเราไปร้อนในนะ
เออลองไปแล้วไหนนะลุงไม่เป็นไรอ่ะครับครับครับไปครับ จุดล่าสุดที่เราทิ้งลุงเอาไว้ก็น่าจะอยู่โซนตรงนี้นะ เออโซนไหนเนาะ โซนนั้นมันจะเป็นเหมือนทางลงไปอีกอ่ะ เออน่าจะแถวเนี้ยมั้งเออนี่แหละแถวนี้แหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไงจำได้แล้ว
โอ้ย
นี่เราขังลุงไว้ตรงนี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูเนี้ย เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
โห
เธอ
ฮะ
ลุงหายอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่หายไปแล้วอ่ะ
เธอเอาขังไว้ไม่ใช่เหรอ
ขังไว้ตรงเนี้ย
เธอขังแบบมิดปะ
มิดเลยแต่เหมือนมันมีรูเหมือนขุดออกไปอ่ะ
โดน monster เปล่า
เขาจำได้เขาปิดหัวลุงไปเลยอ่ะแต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนทางออกลุงเขาโดนขุดออกไปอ่ะเธอ
ใครมาช่วยเหลือลุงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ไม่เจอแล้วอ่ะปกติลุงอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหเราช้าไปอ่ะเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้อีกว่าใช่ลุงหรือเปล่าโอ้ย
โอ้ยลุง
โอ้ยเอาไงอ่ะทีเนี้ย ไงดีอ่ะไปตามหาอะไรของแกก็ไม่รู้เข้าใจอยู่ว่ามันสำคัญน่ะ
ปล่อยปล่อยไปไป
มันเป็นอัปเดตใหม่ก็เข้าใจอยู่ไอเราก็อยากรู้แหละแต่ว่าถ้าไปแล้วมันอันตรายแล้วแกก็หายอย่างเงี้ย
ดิบดาร์กเหรอ
เออ Deep Dark อ่ะคนที่บ้านเขาก็เป็นห่วงก่อนจะไป Deep Dark เราไปฆ่ามังกรกันก่อนไหมเธอ
หืม
ก่อนจะไป Deep Dark เราไปฆ่ามังกรก่อนไหม
หืม
ฮึอะไรนักหนาเนี่ยพูดสองรอบยังฮึอยู่เลย
ฆ่ามังกรเลยเหรอ
เออ ก่อนไปเนี่ยฆ่าไปก่อนฮึก่อนไปเนี่ยฆ่าฮึฮึอยู่นั่นแหละ
<laughs> แกงเล่น
อะไรเนี่ย ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องอะเนี่ย
เฮ้ยเอ็กซ์ลอดโดดตามเธอ
ใช่เหรอไหน
แล้วตัว
นั่นไงเขาจะหาเพื่อน
ตัวที่บ้านหนีปะอ๋อยังอยู่เนาะ
เขาจะพาอุ้ยตัวอุ้ยตัวสีเหลืองเลยอ่ะ
เอาน้องสีเหลือง
ไปดูดิ เหลืองปี อุ้ยสีเหลืองเต็มเลย
อุ้ยเอาไปเอาไปเร็ว
เข้ามาแล้วตัวหนึ่งอ่ะเอากลับไปเป็นเพื่อนตัวที่บ้านไป
มันมันไม่คิดแค่เพื่อนหรอกเชื่อดิ
เฮ้ยจะไปคิดแทนมันเลยโอเค เฮ้ยตรงนั้นมีเรืออยู่ลำหนึ่งเรืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาทิ้งเรือตรงนี้ไว้ดีกว่าบ่งบอกว่าตรงนี้เป็นทางลงไปที่เหมืองตรงนั้นนะ
อื ม
แล้วก็ไปเอาเรือลำนู้นมาใช้ Let's go กลับบ้านกันครับ เฮ้ย ทำยังไงดีอะ ลุงเหมียนลุงเหมียนก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมอะแล้วคือหายไปแล้วอะอย่างน้อยอะได้ช่วยให้กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมไปเป็น เอ็น พี ซี เหมือนเดิมอะก็ยังทำให้เราแบบเออไขข้อสงสัยไปได้อะว่าใช่ลุงเหมียนหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ลุงเหมียนจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างนะครับทำไงดีอะเดี๋ยวลองสืบๆหาเรื่องราวไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะทุกคน เราอาจจะได้เจอก็ได้ว่าลุงเหมียนนั้นไปอยู่ที่ไหนละแต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันตัวก่อนแหละอุปกรณ์เราที่มีตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเลยนะเราน่าจะมีชุดเพชรกันหน่อยอะเรายังมีแค่ชุดไอรอนอยู่เลย ไปดูหน่อยสิเธอเลี้ยงไว้เอ็งอยู่นี่น้องเอ็กซ์ลอตตัวนั้น ให้อะไรมันกินปะเนี่ย เอ้
ไม่ได้ให้เลย
ย ดูจ
เว้
ี
ย
ดูสิไปดูสิ เว้าว
เอาน้องไม่ขึ้นบกเหรอ
ไม่เห็นขึ้นนะเห็นว่ายตั้งนานแล้วนะเอาดิ
ไม่ มันขึ้นไม่ได้ มันจะขึ้นยังไง
ว่ายอีกหน่อยเราต้องขยายบ่อแล้วปะ เหมือนน้องเขาอยากว่ายไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันมันแคบอ่ะ
เรื่องของน้อง
เฮ้ยเธอใจร้าย ลุงหมวน ลุงหมวนลุงหมวนลุงหมวนอ่ะเจอแล้ว ลุงหมวนอ๋อว่าไงเล่าคือมีข่าวร้ายอ่ะ อืมไหนว่ามาสิ คือตอนที่ว่าจะไปช่วยลุงคนที่เป็นเอ็นซอมบี้ใช่ไหม พอไปถึงแล้วอ่ะ ก็ไม่เจอแล้วอ่ะลุงน่าสงสัยแฮะแล้วยังไงต่อผมจำได้ว่าผมอุดรูเอาไว้แล้วอ่ะใช่ป่ะเธอ
ใช่
จำได้ว่าอุดรูไว้แล้วแล้ว พอกลับไปอ่ะเหมือนรูที่อุดอ่ะมันโดนขุดอ่ะ
เป็นไปได้ไหมว่า creeper ระเบิด
ไม่แน่ใจดิมันไม่น่าเพราะว่าลุงเป็นไอ้ซอมบี้ไปแล้วมันเขาก็จะไม่โดนโจมตีแล้วไงเธอ
อ๋อ
ใช่ ไม่แน่นะเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่พวกเจ้าทั้งสองคนคิด
ซีนะ
อืมก็จริงนะจะมีใครได้นอกจากพวกเราใช่ไหมลุงใช่โลกนี้เนี่ยมีแค่สองคนเท่านั้นแหละที่เหลือก็เป็น เอ็น พี ซี หมดบางทีอาจจะเป็นเรื่องเวทมนต์ลึกลับก็ได้นะ
เออ
เวทมนต์ลึกลับเหรอฮะ
ไร้สาระแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ยเธอ ไร้สาระอะไรเล่าไม่ใช่หรอกลุงก็พูดนะเราเขาอยู่มาหลายแล้วนะใช่ไหมลุงใช่งั้นตรงนี้ด้วยนะฮะช่วงนี้ลุงหมวนช่วยดูแล เอ็น พี ซี เหล่าชาวบ้านหน่อยได้ไหมครับแล้วก็ช่วยเขามีอาชงอาชีพกันหน่อยได้ไหมอืมไม่ใช่ปัญหาเรื่องนี้แต่ฉันจัดการให้นะที่เหลือก็ฝากด้วยล่ะตามหาเหมียนให้ด้วยเหมียนนี่สำคัญมากๆเลยเหมียนดูแลหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็ช่วยจัดแจงหลายๆอย่างอะเรียกว่าคนใช้ได้ไหมฮะอืมก็ได้นะช่วงนี้ลุงก็เป็นคนใช้แทนลุงเหมียนไปก่อนนะอืมฉันก็ยอมรับแหละอะไรอะ
ไม่ใช่ลุงหรอกค่ะ หนูเนี่ย
ถ้ามันเกี่ยวกับเวทมนต์ดำอะบางทีมันอาจจะเกี่ยวกับแม่มดก็ได้นะ แม่มดหรือไม่ก็ มังกร วันนี้เราพักกันแค่นี้ก่อนไหม
ก็ได้นะ
อืมเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะต้องมาต่อใน part หน้านะครับครับผมท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยที่สำคัญนะฮะมีเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับการอัปเดตหรือว่า Minecraft ที่แปลกๆใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรืออยากจะพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์ลงมาได้นะเดี๋ยวให้บีเป็นคนอ่านเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ครับผมเจอกันใหม่ตอนหน้าครับปุยปุย
บ๊ายบาย